เอาละเราก็ต่อ chapter ที่สอง The Passing นะ ไปเลยฮะก็คือหมู่บ้านในความเหี้ยนะ
Давайте скорее, я соскучился по тачке.
ทำไมมันดิ
เออไป
เหี้ยเอาไว้มันดิ
ถึงแพ้กูจำทางได้ฮะ
ทำไมกับ
เออ
กูวิ่งมากูวิ่งมาวิ่งมา
เออเออเอาจะเอาเออจะเอาไปไหนไปไหนอ้าวเหี้ยปืนหมดไอ้ยี่ไรปืนหมดโอ้ชิบหายแล้ว
Эй, Ник, давай вместе сделаем себе наколку, братан.
จะเอาเหรอ
มาแล้วเสียงเสียงเสียงเปรตที่ไหนมันร้องไห้
ปืนหมด
The hell Chris?
Эй, давайте пойдем в бильярдную.
Shotgun
Здесь есть оружие.
อ้าวเป็นคนเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยเข้า chapter สองยังเอ๊ะ
เข้าแล้วกำลังถ่ายอยู่เลย
Думаю, надо обыскать этот шкафчик.
จะบอกนะว่าไอ้เนี่ย
โอ้ยอยากอ่ะ
Я еще продержу.
ฉีดฉีด
ผีเยอะดีว่ะโอ้เจ็บ
Взял шприц. Взял шприц.
โดบโดบยา
Взял шприц.
ตัวละลำคาญสโมกคว้างระเบิดไปแล้ว
โดบโดบโดบยา
เฮ้ยโอ้โหโดนบีบคอจนได้โอ้ยลากไฟคุณหมดไฟแล้วคุณไม่ร้อนเลยโอ้โหเยียบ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 เดี๋ยวลองเสียงเข้าไปนะ
โดบยาโดบยา
ดูอะไรวะ
ฉีดยาอยู่แหวกอะไปวิ่งกระเป๋านะโดบโดบมาสามสิบโดบมาสามสิบเข็ม ไปรอดแน่มึง
เวอร์แล้วเวอร์แล้ว
เออวิ่งกระเป๋าแล้วมันโคตรเร็วเลยโอ้โหเวกมึงตาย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 เออจิ๋วายเออจิ๋วาย
Бегите, я ее разбудил!
จิ๋วายเออล้มแล้วล้มแล้วเออช่วยด้วยตายแล้วเออช่วยด้วย
ตายสัก
หายซ่าเลย
ปืนแล้วไง
Осторожно!
ล่าสุด
Спасибо, дружище. Я не могу идти дальше.
เกือบไม่รอดอะไรไม่รู้
อ๋อขึ้นบนนี่โอ้ย
เออตกใจอะไร
Курильщик!
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้มีโค้กับเงินสดโอ้โหเป็นโจรเหรอวะ
นี่ก็ถือโต๊ะสนุกนะ
Я в полном дерьме.
Вверх по лестнице!
Доктор Ник сейчас тебя подлечит.
เออ รวยแล้วกูรวยแล้ว
อุ้ย
Надо было приберечь это для себя.
Ну вот все.
เจอเงินเหมือนกันแล้วเหรอ
เออเก็บไม่ได้รวยแล้ว
อ๋อเจอเงินเหมือนกันแล้วเห
Так гораздо лучше.
รอ จริงเว้ย
ตายตายตายกูบอกตายตาย ตายเว้ยตายเว้ย
มีมาเฟียอยู่แถวนี้ด้วยเว้ย
ตายตายตาย คุยแวก้า
Здесь.
เออ
ผีตัวนี้แม่งมีฮิวให้ด้วยโหเป็นอะไรที่เลิศหรูอลังการมาก
เออเรียบร้อย
Разбирайте зажигательные патроны, пригодятся.
เรียบร้อย วางแก ไป ชักเกอร์มาไงวะ
จ็อกกี้จ็อกเกอร์
เฮ้ยชักเกอร์เลย
Беру рвотную бомбу.
เออเออ
Не...
ได้มาโดนโดนออนเลย
เฮ้ยมอลโทฟกูอยู่ไหน
ว่า
Фу, фу.
ไปเออไปโกดไรเดอร์
ได้ก็มา ไปแล้ว
Эй, пригнитесь!
เจอไปเจอไป เออโกดไรเดอร์โอ้โคตรล็อกอ่ะ
กับเตอร์ โอ้ไลเดอร์ เตอร์บาย
โกดไรเดอร์
Застрелите зомби!
ไอเตอร์โอ้ไลเดอร์
ไปไหน ไปไหนเอ้ยไหน
เออคุณเป็นตรงนี้คุณมันมากครับผมบอก
อุ้ยจ็อกกี้ตกใจตาย
ติดตาม
Держать!
ที่ไหน
Берите это от меня!
ความเคยเล่น
Уберите его!
ชิบหายเอ้ย
มันไปกันได้นะ
โอ้โดนโดนมาตลอด
อี้กับอี้นะฮะ อะไร
ชักเกอร์ตายชักเกอร์ตายเออ
รู้ เขาเป็นหนึ่งในทีมงานกัปตันวอริเออร์นะฮะ เขาถือว่าเป็นคนที่แบบ
กูล็อก
ยอดมาก
กูล็อกกูล็อก เออไปตายตายตายหมด
Осторожно!
ตาย ตายอย่าให้กู กูฟังเพลงชาวล็อกมึงฟังอีโมมึงอินดี้อ่ะอินดี้อินดี้
โอ้ยไอ้บูมเมอร์แม่งแม่น จังวะ
Эй, тут есть пушка.
แม่งพวกแบบเต็มหน้า
Здесь блевота толстяка.
แม่งพวกข้าโกงเลย
Бросаю рвотную бомбу.
แม่งไปจบจากนี่คอร์สการเรียนปืน
ตาย
ป้องกันกินพวก
Беру огненную воду.
ตายตาย เสียงเหี้ยอะไรวะ เออเรียกคือ ยู แซด ไอ นะฮะ ยู ซี
เฮ้ย Charger สวยแล้ว Charger มา มา
Может, это дерьмо постарше меня будет.
โอ้
เออเฮ้ย
ทำอะไรกันอะทำอะไรกัน
เออ Charger มา
บูมเมอร์เดอะโกคัน
Толстяк! Толстяк!
ดีกว่า
Вот дефибриллятор.
มอลทอฟ
Граната пошла!
วาง Hunter ให้ดี Hunter Hunter อยู่แถวนู้นแหละ
ใครเรียกใครเรียก
Бросаю коктейль. Нет! Отлично.
โอ้เกิดดับ
โคเลยชิต
Молотов полетел!
Hunter Hunter
Молотов полетел!
ปากันเลย
Погодите секунду, я подлечусь.
เนี่ย กระโดดกระโดดให้ Hunter รับประทานเอ้ย
<laughs>
О, да.
แม่งเดินไปหา
โอ้
Hunter ให้ Hunter รับประทานโอ้โหแม่งโคตรเก่งเลย
โคตรล็อก ก็ล็อกเกิน
เก่งซาดอ่ะ
ฟังอินดี้อะพวกมึง วางอีโมอ่ะอีโมกูไม่สน
ดูฟัง
กูไม่สนใจฟังสลิปน็อตเออไปเอ้ย
อะไร
Hunter
เดี๋ยวกระทืบกับอี้แม่งเลย
ตายตาย Hunter
ที่ไม่รู้จักกาลเทศะละ
Пригодится кому-нибудь.
แดกแม่ ง
Ну вот, совсем друг. Беру таблетку.
ไม่เด็กเนี่ยเก่ง ว่าคอมพิวเตอร์
Ух, можно идти дальше.
อะไร
เรียบร้อยเอื้อเอื้อ ตาย
Жокей!
อายุเยอะกว่าพ่อมึงนะ
ตายตายตาย
กูเมื่อมาโอ้โหเป็นไรที่
ตายตาย
มา เป็นโบคันเลย
ตายไป ฟังอินดี้ ฟังสลิปน็อตฟังอินดี้ โอ้
โอ้ข้างในแม่ง
เอี้ย ตายอีโมฟังอีโม
Джеронимо!
ตายตายตาย
โอ้ฟักเด้ง
ตายตายตาย อืม เอ้ยแทง แทงมา
นำหน้า
โอ้ย Boomer
Господи, я весь в этом дерьме!
โอ้ย Charger โอ้ เฮลหลาย
Он сейчас собьет меня до смерти!
หลายทอดเอื้อตายตายแล้วตายแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้ว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยแทงมาตอนตรงนี้ โอ้ยโดนโอ้ยโดนน้ำปีน โอ้ยกูร้องแล้วเอ้ยเกิดตาย
Премного обязан. Перезаряжаю. Эх, и отделали они меня.
ไปดาวอะไรตรงนั้น
เอออะไรวะถังน้ำมัน
Не дергайся, а то я сделаю что-нибудь не так.
О, да,
กะไม่รอด
совсем другое дело.
โอ้ย
อ้าวพิว
Таблетки мне пригодятся.
โป
ทำมันโอ้โห
รู้สึกว่าตรงนี้จะมีเอ่อ first aid นะ
เพื่อนตูกับตาย
หิว เลยนะ
Эй, у меня тут есть аптечка.
กันไว้ก่อนนะ
Я лечусь! Прикройте меня! О, это мне очень помогло.
ตรงนี้มีอะไร First Aid นี่คือปืนชาวล็อก
แล้วบูมเมอร์โหบูมเมอร์หรือโฟคัส ฮันเตอร์นี่หว่าเวแล้วโอ้โห
О, да.
ไปเลย
ของรุ่น United Edition
เลือดเก้าเก้าโอ้ย ยิงทิ้งไงเออ
เออลงไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
И снова... Эй!
go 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 go
โอ้โหไวอาก้า
Так, не останавливаться!
go danger danger มาตีชาวบ้าน
Даже я уже устал от этого дерьма.
danger ตีชาวบ้าน
ฉีดไว้ก้าฉีดเลย
danger danger danger
วิ่งแล้ว
Лестница! Я нажал. Эй, давайте попробуем. Не лезь в говно.
โอ้ยใครล่ะอีกอีกแล้ว
ก็มี
Меня схватил курильщик!
ยิงดิ เจออะไร ใครไหมเออตายแล้ว
Всем лежит!
จะไปนอนอีกแล้วครับ
แบบ
ไม่อยากนอนตอนนี้
ระเบิด
ไป
ไกลแต่ไปไกลไป ไปเอ้ย ไปเอ้ย
Идем, не останавливаемся.
อืมแต่ละไป
ไปไป
ข้างล่างข้างล่าง มาพยายามจะให้ชาร์เกอร์ขึ้นมา อ่าใจชาร์เกอร์ชาร์เกอร์ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหชาร์เกอร์
Тут на стене лестница.
เริ่มมันไหลแล้ว
Ну, какое-то время я еще поживу.
โดดลงมาเลยฮะกลัวอะไร
Пригодится кому-нибудь. Ну, какое-то время я еще...
อู้โดนตกล่างตลอดเลย
Эй, нам это пригодится. О, вот чего мне не хватало. Куда легче.
Погодите секунду, я подлечу. О, да.
ไม่ต้องมีงานใหญ่เนี่ยวิ่ง แล้วโว้ย
Беру таблетку. Можно идти дальше.
Перезаряжаю.
ปืนกลแล้วก็มีฮิวแล้ว
บากัน
Эй, пригнитесь! Взял дефибриллятор.
เฮ้ยจักเกอร์โอ้ยตกใจ ตายเฮ้ย
Готов?
ตกใจอะไร ตายตาย ตกใจทำให้กูตกใจ
อืม
Эй, тут есть сухое убежище.
เจอกูโตคัน
Прекрати меня стрелять!
โอ้มาจากไหนวะหนาวะ ไปตายไปปึ๊บ
รัก มาเป็นครอบครัว
Ну и кто там говорил, что у нас не...
จบจักเตอร์ที่สองครับไปต่อสามเลยไป ไปไป
โอ้โห